เหล็กบางคล้าได้มีโอกาสมาวัดเตาเหล็ก พนมสารคาม อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราในขณะนี้ มาหน้าอุโบสถ วัดเตาเหล็ก ขอช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม แล้วก็วัดเตาเหล็ก มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3สันนิษฐานว่ามอเอเขมรอพยพ วัดเตาเหล็กในขณะนี้ ขอให้ท่านได้ชมคลิปนี้ให้จบนะครับ ขอบคุณครับ และเดี๋ยวจะพาท่านเข้าไป หน้า อุโบสถหลังเก่าตอนนี้เป็นวิหาร เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปกราบสักการะบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดเตาเหล็กในขณะนี้กราบไปจะพาท่านเข้าไปในขณะนี้ มันอยู่หน้าอุโบสถหลังเก่าของวัดเตาเหล็กตอนนี้เป็นพระวิหาร พาท่านเข้ามาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทได้ท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพุทธจารย์โตพรหมรังสี ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทได้ท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเจ้าตากสินมหาราช ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทท่าขอบคุณครับผมพระมหาเจดีย์ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทท่าขอบคุณครับผมมานวัดเตาเหล็ก ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทท่าขอบคุณครับผมแล้วก็มาขอพรสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ซื้อไอ้สายมุนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาลงให้แก่ผู้ยากไร้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทท่าขอบคุณครับผม เจ้าพ่อวัดเตาเหล็ก ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม ภัยทานของวัดเตาเหล็กในขณะนี้จะพาท่านเข้าไป ที่คลองวัดเตาเหล็ก เขตอภัยทาน มีที่ให้ท่านได้เลี้ยงปลาวัดเตาเหล็กในขณะนี้ ขอบคุณครับผม วัดเตาเหล็ก จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม